เปลวเทียนละลายแห้ง เพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาลายไป เหลือสิ่งใดทิ้งไว้แทน ชีวิตที่ไร้สาระขณะนี้ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเพียงใดควรภูมิดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า ควร ใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ นักเรียนลองสังเกตดูเปลวเทียน ดวงเทียนเล่มนี้ เทียนเล่มนี้ราคาเพียงเล่มละหนึ่งบาท แต่คุณค่าของมันมากมายมหาศาล เทียนเมื่อจุดแล้วย่อมทำลายความมืด เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งปัญญา